11,000 นะครับ สตาร์ทได้ 2 ระบบนะครับ สตาร์ทมือ สตาร์ทเท้า คลิปนี้ขออนุญาตสตาร์ทเท้านะครับ เพื่อตามสไตล์ cafe racer นะฮะ เพื่อความเท่แหละครับ ไม่มีอะไร ในเครื่องเย็นๆเลยนะฮะ เย็นๆเลยครับ ของแต่งเพียบเลยนะฮะ ท่วมคันครับ มีเบาะเดิม ท่อเดิมนะฮะ ชุดไฟเลี้ยวเดิมครับ มีชิลให้อีกหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมลงภาพให้แล้วกันครับจำไม่ได้เหมือนกันแต่ของเดิมมีครบเลยฮะ รถสภาพดีนะครับ สวยใสพร้อมใช้งานครับ ท่อ Red Rooster Performance นะฮะ เสียงเพราะทีเดียวครับ ทะเบียนสวยด้วยครับ ไฟท้ายเดิมมีครับ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ 091 ครับ 078 6169 ครับ คันนี้เปิดราคาแค่ 99,000 บาทนะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศ มีเก็บปลายทางครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม